ซูซูกิ เซียส ปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเมตร รุ่น หนึ่งจุดสองห้า G L เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ cvt เบาะผ้าสีดำ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยังเปลี่ยนใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในสีดำใหม่มากสภาพดีมาก กระจกมองหลังไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เครื่องดีมาก ช่วงล่างดีเกียร์ดีรถขับดีมากครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมด สนใจมาชมถูกใจแล้วทดลองขับได้ รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรืออะไหล่ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อน้ำไม่ท่วม บอดี้สวย สีรอบคันสวย เล่มทะเบียนและเอกสารครบพร้อมโอน เครดิตดีฟรีทุกค่าใช้จ่าย ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาท ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี ซื้อเงินสดราคาลดได้เยอะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า เก้า รถบ้านบางเขน